คดีน้องชมพู่ผู้การแต้มยันชัดไม่จับแพะชี้ลุงพลควรโดนข้อหาเพิ่ม กรณีศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ 45 ปีผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อายุ 3 ขวบตามหมายจับที่ 53/2564 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพ ที่ทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปทำให้คดีนี้กลายเป็นที่สนใจของสังคมขึ้นมาอีกครั้งซึ่งสุดท้ายถูกฝากขังที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้า พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ให้สัมภาษณ์ออกทางรายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร โดยได้ให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับคดีนี้การวิเคราะห์ไม่ได้ยากมากแต่สิ่งจำเป็น คือต้องหาหลักฐานประกอบสำนวนคดี ซึ่งหลักฐานต่างๆที่ทางตำรวจรวบรวมได้นั้นมีจำนวนหลายชิ้นมากเพียงแต่ไม่ได้นำเสนอผ่านสื่อเท่านั้นเชื่อว่าคดีนี้ไม่ใช่การจับแพะอย่างแน่นอนเพราะมีหลักฐานที่ชัดเจน มีวิธีการที่มีความน่าเชื่อถือสูง รวมทั้งฝีมือของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดน่ะเป็นทีมที่เก่งมากผมเคยร่วมงานกันมาแล้วทั้งหมด และอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ก็คือ การตรวจสอบทางนิติเวช ที่ประเทศเรานั้นมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย การตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ติดอันดับ1ใน10ของโลก เทียบเท่ากับทางญี่ปุ่น และอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนมองว่าจับแพะ ยังยืนยันว่าไม่ใช่อย่างแน่นอนที่ผ่านมาอาจจะมีบ้าง แต่เป็นเพียงการผิดพลาดจากหลักฐานซึ่งทางศาลไม่ฟัง ไม่เชื่อถือก็จะถูกปัดตกทำให้การเชื่อมโยงหลักฐานทางคดีมีการคลาดเคลื่อนอีกทั้งการจับเท็จ เป็นความผิดร้ายแรงมาก จึงมั่นใจว่าคงไม่มีใครทำผิดแบบนี้ สำหรับด้านข้อหา3ข้อหา พลตำรวจตรีวิชัยเผยว่าเห็นด้วยกับทั้ง3ข้อหา ยิ่งข้อหาแรกพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควรนั้น แม้ไม่มีหลักฐานประจักษ์พยานแต่สุดท้ายศพนั้นก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่นำไปสู่ความเชื่อมโยงเนื่องจากมีการนำน้องชมพู่ ออกมาจากพ่อแม่โดยไม่บอกกล่าว ก็ต้องมีการแจ้งข้อหานี้ไว้ก่อนและสุดท้ายหลักฐานต่างๆถูกเชื่อมโยง เกี่ยวข้องกันทั้งหมด แม้จะไม่มีคนเห็นก็สามารถแจ้งข้อหาได้ คดีน้องชมพู่อัจฉริยะเปิดใจ ใกล้ปิดคดีน้องชมพู่ลุยฟ้องลุงพลฟอกเงิน10 ล้าน จากทางรายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นพิธีกรได้เชิญคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมกรณีเดินหน้าแจ้งความลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ช่วงหนึ่งของรายการอัจฉริยะ พูดว่าคดีของน้องชมพู่นั้น กำลังจะสิ้นสุด วันวาเลนไทน์หรือ 14 กุมภาพันธ์นี้ คดีน้องชมพู่คล้ายกับคดีลาลาเบลข้อหาเดียวกันประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกักขังหน่วงเหนี่ยวพรากผู้เยาว์ เพราะในของแพทย์ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย เด็กอดอาหารตายเอาเด็กไปปล่อย ส่วนเรื่องของแรงจูงใจในการฆ่านั้นอัจฉริยะกล่าวว่าการตั้งข้อหาไม่ใช่ฆ่าคนตายโดยเจตนาคือประมาทกักขังหน่วงเหนี่ยวและพรากผู้เยาว์และจะออกคู่ออกขี้คนหนึ่งมารู้ภายหลังเป็นทฤษฎีสมคบคิดออกคู่หรือออกขี้ โดน1หรือ2แต่โดนแน่ๆวันวาเลนไทน์ อัจฉริยะกล่าวอีกว่า วันพรุ่งนี้จะไปกองบังคับการป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทส.กล่าวโทษ4คดีรวด ในข้อหา สมคบกันตั้งแต่2คนขึ้นไปร่วมกันฟอกเงินในกรณีบุกรุกป่าไม้และป่าสงวนซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท โดยมีคดีนายชัยพล คดีสส.ปรินาคดีนายทวีพ่อของปรินาคดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่าการออกมาทะเลาะกัน ระหว่างพ่อแม่น้องชมพู่กับลุงพลเป็นผลดีกับทางตำรวจ เหมือนต่างคนต่างสาดโคลนเข้าหากันคนที่บริสุทธิ์ต่างต้องหาพยานบุคคลประจักษ์พยานและหาพยานแวดล้อมเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ทั้งนี้ตนคิดว่าคนร้ายน่าจะรู้ตัวแล้วว่าตำรวจใกล้สาวถึงตัวแล้วจึงอยากให้มีความเป็นมนุษย์ออกมารับผิดชอบเพราะ ความจริงก็เป็นความจริงไม่สามารถหนีพ้นได้เชื่อว่าขณะนี้ตำรวจน่าจะทราบแล้วว่าใครเป็นคนร้ายส่วนชาวบ้านที่อยู่ในละแวกที่เกิดเหตุหากใครมีหลักฐานอะไรสาวถึงตัวคนร้ายได้ให้หาทางติดต่อกับตำรวจทันทีจนถึงตอนนี้ควรออกมาพูดความจริง ผู้คนจะได้ให้อภัยเพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านกกอกและชาวมุกดาหารเสียหายโดยจิตใจของพวกคุณนั้นรู้ดีว่าทำอะไรกันอยู่ขอเพียงออกมาพูดความจริงทุกคนจะให้อภัยโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา ด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เจ้าของฉายามือปราบหูดำ ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ว่า กรณีนางสาวิตรี วงศรีชา และลุงพลได้ออกมาตั้งข้อสังเกต ตั้งข้อสงสัยของอีกฝ่าย จนเกิดความบาดหมางกันขึ้นนั้น ในมุมมองของการทำงานของตำรวจถือว่าเป็นผลดีที่สามารถจำแนกวงให้แคบลงได้ และสามารถตามหาตัวคนร้ายได้ง่ายขึ้น เพราะเนื่องจากมีคนออกมาแสดงตัวเหมือนลักษณะร้อนตัว เพราะกลัวว่าจะถูกจับทำให้ต้องออกมาปัดโยนความผิดไปที่คนอื่น หรือการเปิดประเด็นเปลี่ยนความสงสัยไปที่คนอื่น ซึ่งจะทำให้ทางตำรวจสามารถจับพิรุธและทำงานได้ง่ายขึ้น คดีน้องชมพู่ หมอพรทิพย์ชี้ทางสว่าง ไขปริศนาคดีน้องชมพู่ มีขั้นตอนสำคัญที่นำไปสู่การหาตัวคนร้าย จากคดีการตายอย่างปริศนาของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบ หลังหายออกจากบ้านในพื้นที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ผ่านไป 4 วัน พบเป็นศพในป่าภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านไปราว 1.7 กิโลเมตร แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ได้เปิดใจเชิงตำหนิกับนักข่าวว่า การตรวจสอบและเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุมีความสำคัญมาก ต้องใช้แพทย์นิติเวชที่มีความเชี่ยวชาญ แต่ที่ผ่านมายังเป็นปัญหาตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุอาจเก็บพยานหลักฐานไม่ละเอียด หรือบางครั้งแพทย์เวรไม่ได้ไปเอง ให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ไปแทน ก็อาจจะชันสูตรเบื้องต้นไม่ครบถ้วน เพราะต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง และต้องดูลักษณะการตายเป็นอย่างไร ถูกข่มขืนหรือไม่ กรณีน้องชมพู่ตนเองได้ตั้งข้อสังเกตว่า ต้องดูว่ามีเลือดติดที่ช่องคลอด มีร่องรอยถูกข่มขืนหรือไม่ หมอนิติเวชจะทราบในเบื้องต้นทันที และต้องเก็บ DNA คราบเลือด คราบเหงื่อด้วย ทั้งนี้ถ้าตรวจเจอเส้นขนใกล้ๆกันน่ะ มี DNA เหงื่อเป็นของชมพู่ ควรตรวจที่รากและเส้นผม จะกลายเป็นขนเพชรคนร้ายทันที ถ้าข้อมูลบอกว่าเป็นขนหงิกงอ เพราะขนเพชรดูภายนอกก็บอกได้ เพราะจะต่างจากบริเวณอื่น และอีกหนึ่งข้อจำกัดคือบ้านเรายังขาดเครื่องมือในการตรวจสอบและเก็บพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในที่เกิดเหตุหรือ Crime Scope ส่วนเรื่องของการชันสูตรพลิกศพนั้นหมอพรทิพย์บอกว่ามีความสำคัญเช่นกันต้องตรวจสอบว่า 1. ผู้ตายคือใครซึ่งอันนี้รู้แล้วว่าเป็นน้องชมพู่เนื่องจากสภาพศพยังไม่เน่าเปื่อย 2. พฤติการที่ตายก็คือถูกกระทำให้ตายหรือตายเองคดีนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าถูกทำให้ตาย 3. ตายเมื่อไหร่คือต้องผ่าพิสูจน์ว่าตายมากี่ชั่วโมง 4. ตายที่ไหนก็ต้องดูว่าตายจากที่อื่นแล้วนำศพมาทิ้งอำพรางหรือไม่ ก่อนทิ้งท้ายคุณหมอได้สันนิษฐานคดีน้องชมพู่โดยได้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะถูกทำให้หมดสติก่อนพาตัวขึ้นเขาหรือไม่เพราะเด็กจะต้องร้องไห้หรือถูกทำให้ตายจากที่อื่นและนำศพไปทิ้งอำพรางอันนี้นิติวิทยาศาสตร์ก็สามารถพิสูจน์ได้แต่คดีน้องชมพู่ผ่านมา 38 วันแล้วถ้าหลักฐานไม่เพียงพอก็ยากจะมัดตัวคนร้ายได้